ฝึกภาษาจีนพื้นฐานผ่านชีวิตประจำวันในคลิปนี้นะคะ จะมาสอนประโยคที่ใช้พูดคุยเกี่ยวกับการลดความอ้วนหรือว่าการลดน้ำหนักค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดู mini vlog กันก่อน จากนั้นเดี๋ยวครูจะมาสอนรูปประโยคคำศัพท์แล้วก็วิธีการพูดนะคะ
最近我发现自己有点胖了，所以我打算开始减肥，少吃油炸的东西，多吃水果和蔬菜。不过今天朋友请我吃火锅，这算不算破功呢？你们平时是怎么控制饮食的？
เริ่มที่ประโยคแรกค่ะ最近我发现自己有点胖了。最近คือเร็วๆนี้ค่ะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ我ฉัน发现คือค้นพบหรือพบว่าจุดๆๆค่ะ พบว่า自己有点胖了自己แปลว่าตัวเองค่ะ ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงมาดูนะคะ有点จุดๆๆจะแปลว่าจุดๆๆไปหน่อย ซึ่งในที่นี้คำที่ต่อท้าย有点คือคำว่า胖胖แปลว่าอ้วนค่ะ了แปลว่าแล้วนะคะ胖了ก็คืออ้วนแล้วนั่นเองค่ะ ก็เหมือนภาษาไทยเลยค่ะ有点胖了ก็จะแปลว่าอ้วนไปหน่อยแล้ว自己有点胖了ตัวเราเองเนี่ยอ้วนไปหน่อยแล้ว发现自己有点胖了ก็คือพบว่าตัวเองเนี่ยอ้วนไปหน่อยแล้วล่ะนะคะ ดังนั้นทั้งประโยคนี้จะแปลว่าช่วงนี้ฉันพบว่าตัวเองอ้วนไปหน่อยแล้ว
最近我发现自己有点胖了，所以我打算开始减肥。
所以我打算开始减肥。所以คือดังนั้นค่ะ我แปลว่าฉันนะคะ打算ก็คือตั้งใจว่าจุดๆๆหรือวางแผนว่าจุดๆๆค่ะ开始แปลว่าเริ่มนะคะ减肥คือลดน้ำหนักค่ะ开始减肥แปลว่าเริ่มลดน้ำหนัก ถ้าท่านไหนเนี่ยจับสังเกตได้ไวอาจจะสังเกตว่าตอนที่ครูบอกคำศัพท์เนี่ยคำว่าเริ่มเนี่ยออกเสียงว่า开始นะคะ แต่ว่าพอครูพูดว่า เริ่มลดน้ำหนักคือสองคำติดกันคือ开始减肥จะมีการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์นะคะ ที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในภาษาจีนเนี่ยมันจะต้องมีการแปลงเสียงวรรณยุกต์ แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ครูก็ไม่สามารถที่จะลงลึกในคลิปคลิปเดียวได้นะคะ ดังนั้นเวลาครูสอนก็จะเน้นว่าให้เข้าใจแล้วก็ลองพูดไปพร้อมกันนะคะ โดยที่ตรงภาษาไทยเนี่ยครูจะพยายามแปลงเสียงวรรณยุกต์ให้ก็จะสามารถอ่านไปได้เลยว่าสัวอีหัว 打算开始减肥แบบนี้ค่ะ
所以我打算开始减肥，少吃油炸的东西。
少吃吃นะคะคำที่สองค่ะแปลว่ากินค่ะ少เนี่ยปกติจะแปลว่าน้อยนะคะคราวนี้少มานำหน้าคำว่ากินเนี่ยก็จะแปลว่ากินน้อยใช่ไหมคะก็คือกินให้น้อยลงนั่นเองค่ะมาดูคำหลักค่ะคำหลักคือคำว่าต้งสิสิ่งของนะคะจริงๆภาษาไทยจะเหมือนภาษาจีนเลยเวลาที่เราพูดว่าของมันๆหรือของทอดภาษาไทยก็พูดว่าของมันของทอดภาษาจีนก็เหมือนกันคำว่าต้งสิตรงนี้แปลว่าของนะคะเตอะข้างหน้าเนี่ยเป็นการขยายของนะคะคำว่าของถูกขยายด้วยส่วนที่อยู่หน้าเตอะตัวนี้ซึ่งก็คือคำว่าโยวจ๋านะคะโยวแปลว่าน้ำมันค่ะจ๋าคือทอดนะคะดังนั้นโยวจ๋าก็คือทอดน้ำมันโยวจ๋าเตอะต้งสิก็เลยแปลว่าของทอดๆนั่นเองนะคะ少吃油炸的东西กินของทอดๆให้มันน้อยหน่อยนะคะ
少吃油炸的东西，多吃水果和蔬菜。
多吃水果和蔬菜ตัวเนี่ยแปลว่ามากนะคะเมื่อกี้คำว่า少少คือน้อยใช่ไหมคะ吃คือกินค่ะเมื่อกี้เนี่ย少吃คือกินให้น้อยหน่อยตัวเนี่ยตรงกันข้ามค่ะตัวแปลว่ามากค่ะดังนั้นตัวชื่อเนี่ยจะแปลว่ากินให้มากขึ้นหน่อยกินอะไรให้มากขึ้นหน่อยมาดูข้างหลังนะคะ水果คือผลไม้ค่ะ和แปลว่าและ蔬菜ก็คือผักนะคะดังนั้น水果和蔬菜ก็จะแปลว่าผลไม้และผักค่ะทั้งประโยคก็เลยจะแปลว่ากินผลไม้และผักให้มากขึ้นครูจะพูดช้านะคะช้าๆเลยเพราะว่าช่องของครูโฟกัสสอนคนที่ไม่มีพื้นฐานหรือว่ามีพื้นฐานแบบน้อยมากๆนะคะ
少吃油炸的东西，多吃水果和蔬菜。不过今天朋友请我吃火锅。
不过今天朋友请我吃火锅。不过แต่ว่า今天วันนี้朋友เพื่อน请我吃火锅请ตัวนี้นะคะแปลว่าเชิญค่ะแต่ว่าเวลาที่พูดว่าเชิญแล้วก็คู่กับกินนะคะดูคำนี้นะคะ请我吃เชิญฉัน กิน มันจะให้ความหมายว่าเลี้ยงค่ะ คือไม่ใช่แค่เชิญให้กิน แต่คือเลี้ยงอาหารมื้อนั้นด้วยนะคะ หัวกัวคือหม้อไฟค่ะ หม้อไฟเนี่ยจริงๆมันจะมีหลายประเภท แต่ว่าอย่างบ้านเราก็สุกี้ ก็จะแปลง่ายๆว่าสุกี้ก็ได้นะคะ แต่จริงๆถ้าแปลตรงตัวเนี่ย หัวกัวก็คือจะต้องแปลว่าหม้อไฟค่ะ
不过今天朋友请我吃火锅，这算不算破功呢？
这算不算破功呢？这นะคะ ปกติแปลว่านี้ค่ะ แต่ว่าในที่นี้จะแปลว่าแบบนี้นะคะ ส่วนคำเดียวจะแปลว่าคำนวณค่ะ ส่วนในที่นี้เนี่ยแปลว่านับว่านะคะ คราวนี้มันมีการซ้ำด้วยการใส่คำว่าปู้ลงไป ปู้เนี่ยปกติแปลว่าไม่ค่ะ ส่วนปูส่วนเนี่ยจะแปลว่านับว่าจุดๆๆหรือเปล่านะคะเจ้อส่วนปูส่วนแบบนี้นับว่าจุดๆๆหรือเปล่านะคะ มาดูว่าจุดๆๆคืออะไรค่ะ คำว่าพั่วคำเดียวเนี่ยจะแปลว่าทำให้แตกนะคะ แต่ว่าพั่วกงเนี่ยจะให้ความหมายว่าทำให้วินัยหรือกฎบังคับบางอย่างเนี่ยค่ะถูกแหกกฎหรือว่าถูกทำให้เสียไปค่ะ ซึ่งภาษาไทยก็พูดง่ายๆเลยเราพูดกันบ่อยว่าวันนี้ตะบะแตกกินไปเยอะนะคะ ดังนั้นง่ายๆเลยพั่วกงแปลว่าตะบะแตกก็ได้นะคะเจ้อส่วนปูส่วนพั่วกงแบบนี้นับว่าตะบะแตกไหมนั่นเองนะคะ ส่วนเนอคำท้ายคือคำเสริมน้ำเสียงค่ะ จะแปลว่าจุดๆๆนะ จุดๆๆล่ะ เจ้อส่วนปูส่วนพั่วกงนะ ก็จะแปลว่าแบบนี้นับว่าตะบะแตกไหมนะ ประมาณนี้นะคะ
这算不算破功呢？你们平时是怎么控制饮食的？
你们平时是怎么控制饮食的มาดูต้นประโยคก่อนนะคะ你们พวกคุณ平时ปกติแล้วนะคะ ก็คือปกติแล้วพวกคุณ มาดูตัวแดงค่ะ ตัวแดงเนี่ยให้ง่ายจำให้เป็นเซตไปเลยนะคะชื่อเจินมะจุดจุดจุดเตอะเนี่ยจะแปลว่าจุดจุดจุดอย่างไรค่ะ จุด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 ในที่นี้ก็คือไอ้เจ้าตัวดำที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ มาดูว่ามันคืออะไรค่ะคงจื้อแปลว่าควบคุมค่ะอินสือจะแปลว่าของกินเครื่องดื่มหรือว่าของกินนะคะคงจื้ออินสือก็คือการคุมอาหารการกินนั่นเองนะคะ ดังนั้นทั้งประโยคค่ะ你们平时是怎么控制饮食的ปกติแล้วพวกคุณเนี่ยควบคุมการกินอย่างไรนั่นเองค่ะ
最近我发现自己有点胖了，所以我打算开始减肥，少吃油炸的东西，多吃水果和蔬菜。不过今天朋友请我吃火锅，这算不算破功呢？你们平时是怎么控制饮食的？